มาต่อกันภาค2ต่ออย่างเช่นเคยนะครับ อันนี้ย้ายไปเซิร์ฟ
โอเคครับมานี่ฮะ
นี้เหรอที่พี่ปาบอก
เงียบเลยกูเจอละ
ว้ายเฮีย เอ้า
กดไปเรื่อยๆฮะกดลงไปเรื่อยๆฮะ
ขุดแบบนี้แนะนำให้ระเบิดเลย
โอเค ส่องไฟแป๊บ
เอาเด็กผมอะ ได้เด็กมาแล้วจ้า โดนยิงอีกแล้วโอ้ยกูจะถึงตายไหมเนี่ย
เดี๋ยวหาให้
โอ้ยพี่เปาลาก่อน ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่จะตายหรือจะรอดจะตายหรือจะรอด เฮ้ยทำไมพี่เปาลงอ่ะ ทำไมพี่เปาลงไปไวจัง อุ้ยเอา มานี่ กดลงเลย อย่าพี่เปาขุดแล้วเอาไปคนละทางกับต้าเลย
ยังไงเจอแล้ว
เอ้ยขอ
กูเต็มแล้วกูไม่ได้
ก็นั่นแหละ เก็บไม่ได้แก
เจออีกแล้วค่ะ
ไหน
ขุดยังไง
เจอไหนอ่ะก็ขุดแล้วไงไหนเจออีกอ่ะ
นั่นไง
ไหน เจออีกแล้ว โอ้โหสองอันเลย
บอกแล้วพี่เป็นคนพามาหาหัวใจได้เสมอ จบแล้วเหรอช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็หมด เอาอีเด็กเป็ดมาส่องไฟให้กูดิมึงไม่ต้องขุดหรอก อยู่ไหนวะ
เด็กเปรตส่องสว่าง ลองขุดมาถึงนี่เลยเหรอ
ขุดดิ เดี๋ยวพี่ลองไปดูข้างล่างให้
ไม่มีอ่ะ เฮ้ยระวังกับดักนะ กับดักเดี๋ยวนี้แม่งไม่ชอบมาพากล ดูก่อนมีของอะไรโอ้ ว่ายเฮีย ของไก่แล้ว
Last it now
เฮ้ยมาถึงนี่เลยเหรอ ขุดมาถึงนี่เลยเหรอ
คุณลงคุณลงคุณลงโดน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 
โหด ไม่มีไอเนี่ยไม่มี อุ้ยเหี้ยดีนะที่ไม่ลงว่าย บินขึ้นเลยตอนนี้อ้าว โอ้ย ไอตัวที่พ่นมานูเนี่ย เฮ้ยโอ้ย มันไปไหนแล้ว เออ ตายแล้ว ทำไมต้าเป็นเด็กขี้ตายจังเลยวะ ตายตลอด เพิ่มเลือดก่อน ไปดูแต่ละน้ำยาก่อน
โอเคโอเค
มันคืออะไรวะนี้ ลองดูดิ อ๋อ เข้าใจแล้ว มันคืออะไรวะ นี่ ข้าเป็นนี่เลย ครั้งนี้จะไม่ค่อยหนุกอะ ไม่หนุก จะเงียบหน่อย <coughs> ทำไมพี่เปาลงไปสูงล่างสุดแล้ว อุ๊ย เจอหัวใจ เก็บค่ะ ไม่มีเด็กเรืองแสง อ่ะ มา เด็กเรืองแสงมาใหม่ไหม เออ กูยอมตายได้ไหมเนี่ย พี่เปาอย่าเพิ่งไปนะ
กูตายแล้วอ่ะขอโทษด้วย
พี่เปาอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่ง เดี๋ยวไปพร้อมกัน ได้ไหม เดี๋ยวไปพร้อมกันอย่าเพิ่งเดี๋ยวต้องให้หอกอันนี้ดีกว่า พี่เปามานี่ก่อน นี่ก่อน นี่เดี๋ยวให้หอกอันนี้หอกโหด ใครมันทุบอะไรกันนักกันหนาวะ โอ้โห เต็มเลย เอ้ย ยิงแม่งดิ เอ้ย สัตว์ ทิ้งไว้ไหนดีวะทิ้งไว้ไหนใครมันเล่นอะไรกัน พี่เปาเอาหอกไป พี่เปา หอกนี้เอาหอกนี้ไป พี่เปาเอาหอก พี่เปา
อืม
หอกไม่ทิ้งไปแล้วโอ้
โอ้ตรงไหนวะ
ดูดิ
โอ้ตรงไหนวะ โอ้ตรงไหนวะ
มันฆ่าผิดคนแล้ว ก็คือเสียเจ้าหมอหวย
เออ
<coughs> ยิง ทำไมยิงไม่โดนเลยวะ ต่างคนต่างขัดแย้งกัน เล่น sniper เลย ไม่ไหวแล้วเว้ย โดนไหมเนี่ย โดนไหมโดนไหมโดนไหมเอามันบินขึ้นแล้วเหรอ มาเล่นฆ่ากันอันนี้ มันต้องเจอ อุ้ยค้างเวรแล้ว อุ้ยเชี่ยค้าง เดี๋ยวก็เหมือนเดิม เดี๋ยวก็เหมือนเดิมพัดลมจะได้ยินฟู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  หน่อยนะเพราะว่า เล่นในบ้านไม่ได้ไปเล่น ไปช่วยแล้ว PVP เหมือนเดิมกูรู้ พี่เปาอยู่ไหนอะ พี่เปา
เออ
ได้อะไร
อืม
ได้อะไร
ป้าก็หมายถึงไอ้นี่
แต่ก็จะเล่นคากันทั้งทีมันต้องเอาอันนี้คือ ตัวอะไรวะ น้องไก่เนี่ยตัวอะไร น้องไก่นี่คือตัวอะไรเนี่ยเอาไปแดกไป เอาไปแดก ยังเปิด VIP อยู่เหมือนเดิมนั่นเนี่ย ปิดได้แล้ว โอ้ยเปรี้ยวน้ำขึ้นมา จะกินน้ำก็กินนะ น้ำเย็นอะ ไหนเนี่ย อุ้ยบินขึ้นมาบนนี้เลยแล้ว
อย่าห้ามมาตบกูนะ
ยิงดีกว่าปืนฉีดน้ำ จิ้ว
อืม กูว่าแล้วต้องตัวนี้
จิ้ว
ไม่โดน
โอ้ แล้วเปิด VP ได้ไหม
ไม่ได้
อีเหี้ย กูตายตลอดเลยเลิกเปิด PVP เถอะ หืม เฉียวมากเลยเมื่อกี้นี้ยิงอุ้ยนี่ไงมาถึงแล้ว พี่ปอมาแล้วพี่ปออยู่ไหน อ้าวผิดอันเหรอ อ้าวกูมาผิดอันอ้าวเอ้ยทำไมบ้านมันเป็นอย่างเงี้ย
โย
ใคร
โย
ทำ
โย
ไม่ให้ No กูล่วง เหี้ย อุ้ยสลามมันกระโดดลงไปทำไมเสียเลย เล่นอะไรฮะไอ้สัส อ่ะจบเพียงรายการเพียงแค่นี้เพราะมันไม่ใช่เดี๋ยวติดแน่